สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Backpack Brawl นะครับ ก็มีคอมเมนต์มานะครับ ถามว่าควรจะเล่นสายไหนอะไรยังไงนะครับ ผมก็อาจจะบอกคร่าวๆได้ว่าเลือกตามไอเทม unique เป็นหลักนะครับอ่าเช่นโรแนนนะครับ มีไอเทมชิ้นนี้นะครับ ที่จะทำการ remove โล่ตามจำนวนอาวุธที่เราติดนะครับ ก็ถ้าเล่นถ้าเล่นชิ้นนี้ก็อาจจะต้องเล่นโรแนนสายอาวุธนะครับ หรือถ้าหยิบชิ้นนี้มานะครับเอ่อได้โล่ตาม armor ทำการบล็อกนะครับ อาจจะต้องซื้อเกราะมาเยอะๆ แล้วก็ซื้ออาวุธชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อให้เกิดผลของการโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำการบล็อกนะครับ หรืออันนี้นะครับก็อาจจะเป็นสายป้องกันนะครับ การสะท้อนมีผลต่อกับอาวุธระยะไกลด้วยของศัตรูนะครับ ก็อาจจะซื้อ armor ไว้เยอะๆ เพื่อทำการสะท้อนให้ศัตรูตายไปนั่นเองนะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของชาน่านะครับ ก็มีชิ้นนี้นะครับเป็น Mana Steel นะครับ เป็นชาน่าสายอาหารนะครับ ถ้าจะเป็นอันนี้ก็จะเป็นชาน่าสายแช่แข็งนะครับ หรืออันนี้นะครับ Wi-Fi Essence นะครับ ก็จะเป็นชาน่าสาย burn นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับว่าให้เล่นตาม Unique Item ของเรานะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้นะครับ มาคาดว่าจะไม่เล่นตัวละครเศษ
Silence speaks when blood answers.
ให้ดูนะ ครับ เพราะว่าก็ในช่องนะครับไม่ค่อยมีคลิปนานนะครับ แต่ใจจริงนะครับ อยากเล่นเซเลสนะครับ เพราะว่าในช่องมีแค่คลิปเดียวนะครับ แต่ตัวละครยังไม่มานะครับ ไว้โอกาสถัดไปและกันนะครับ หรือแม้กระทั่ง อีนอช นะครับ มีคนขอมานะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเล่นให้หลายๆตัวหลายๆแนวทางให้ทุกท่านดูนะครับ ก็เศษนะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับ ก็ยังบอกได้คำเดียวว่า จัดกระเป๋ายากมาก
Every shadow holds a blade, swift poison or slow steel.
นะครับ อืมแต่ตอนนี้ถือว่าดวงดีนะครับ เราเจอธนูสองอันพร้อมกันเลยนะครับ
The poison has spoken.
ทำให้ต้นเกมเนี่ยเราไหวนะครับ เพราะเศษที่เล่นยากนะครับ เพราะว่าต้นเกมเอ่อนางไม่ค่อยโอ้โหอันนี้ผมว่าแปลกๆนะครับ ผมว่าอันนี้อันนี้อันอันนี้เวอร์เกินนะครับ
Every
อันนี้เจอเยอะไปนะครับ บางทีก็เจอเยอะไป
Your last breath was poetry.
เกือบแพ้ไปนะครับ นิดเดียว อืม อันนี้คือ Sealing Seed ก็ที่เล่นไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้คืออะไร โอ้โห เป็นไอเทมของอาวุธระยะใกล้ล้วนๆเลยนะครับ อืม อาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับ เพราะว่า Sage ไม่มีอาวุธระยะใกล้นะครับ มีก็จะเป็นคู่ในอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือเลือดไหลตามช่องที่ว่างอยู่ของกระเป๋าเหรอ แล้วก็ทำงาน สิบสอง วิทำงานทุกๆสองวิ แล้วก็ ยี่สิบสี่ วิทำงานทุกๆหนึ่งวิ อืม ก็ ก็เหมาะกับเราแค่นี้แหละครับ
Swift, silent, sacred.
โอเค ยังชนะอยู่นะครับ โอ้โห เลือดไหลแบบแรงมากๆนะฮะ ก็ ก็เหมาะกับ Sage อยู่นะครับ เพราะว่า Sage มีเอ่อหน้าไม้ที่ทำให้เลือดไหลนะครับเนี่ย โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือดไหล ก็อาจจะมาคอมโบกันนะครับกับลิลิก
Swift, silent, sacred.
โอเค สบายๆเลยนะครับ ต้นเกมนะครับ แต่เราไม่รู้ว่า late game เนี่ยจะ จะ จะ จะยังไหวไหมนะครับ อืม แต่ถ้าเป็นธนูพิษมันก็จะไม่มีเลือดไหลแล้ว อืม งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะอยากให้ติดเอฟเฟกต์เลือดไหลมากกว่า
Swift poison or slow steel.
นะครับ
I could do this all day.
Your last breath was poetry.
จริงๆเอาดาบ เอาเคียวอันนี้ไปเล่นก็ได้นะครับ เลือดไหลนะครับ เพราะว่ายิ่งศัตรูเลือดไหลยิ่งโจมตีเร็วนะครับ งั้นตอนนี้ผมขอลองเล่นอันนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นเศษและใช้อาวุธอื่นนะครับ
Your
ปกติก็ใช้แต่หน้าไม้นะครับ โอ้โห
Swift, silent, sacred.
เก่งมาก เลือดไหลแบบ เลือดไหลไม่หยุดนะฮะ อันนี้ก็ใส่ได้นะครับ แต่ผมว่ามันอาจจะเยอะไปแล้วนะครับ ไปดูกันนะครับ โอ้โห
Swift, silent, sacred.
เออมันตีเร็วมากก็จริงนะครับ แต่มันไม่มี stamina เลยนี่ครับ ทุกๆ หนึ่งจุดห้า วิมันตีแล้วนะฮะ แต่ stamina ไม่พอนะครับ อืม อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นสายอาหารนะครับ อันนี้ก็เป็นสายของคัมภีร์ แล้วก็เอานี้แล้วกันนะครับ เป็นสายของธนูนี่แหละฮะ safe safe นี่ฮะอาวุธระยะใกล้นะครับนี่ อ่ะเอามาใส่ด้วยนะครับ ไป
Your death will be exquisite.
อืม
Your last breath was poetry.
เลือดไหลแบบ แรงมากๆนะครับ ก็ดีนะครับเป็น relic ที่ เก่งนะครับ อ่าโอเคไป
Your power can.
The poison has spoken.
โอ้ โห สบายสบายนะครับ มีอันนี้นะครับก็ทำให้เลือดไหลได้เหมือนกัน นะครับสำหรับแคนแต่ผมว่า อาจจะไม่ต้องนะครับเพราะเยอะไปแล้วนะครับ
Every shadow holds a blade, swift poison or slow steel. Swift, silent, sacred.
โอ้โห เก่งมากๆเลยนะครับ
Every shadow holds a blade.
ก็นี่นะเศษอาจจะเป็นตัวที่จัดกระเป๋าสเปะสปะนะฮะ แต่คุณภาพนี่
Swift, silent, sacred.
คือดีมากเลยนะครับ แล้วมาคอมโบกับลิริกอันนี้อีกนะครับ ถือว่า เก่งมากนะครับ
Ex-
เราจะไหว นิมฟิโดราไหมนะฮะ ไปดูกัน
Your last breath was poetry.
โอ้ โห
Every
ไป โอ้
poison has spoken.
โห แบบตาดิเวอร์มากนะฮะเวอร์แบบเวอร์เลยฮะ ผมอาจจะยังไม่ได้อธิบายนะครับ ตัวนี้นะครับไม่โจมตีนะครับทำงานติดพิษ แล้วก็ ทำการโจมตีเพิ่มเติมตามจำนวน งู อันนี้นะครับงูตัวนี้แล้วก็แมงมุมตัวนี้ นะครับแล้วก็มีใช้หก เงินหกทองนะครับทำการ เสกงูหรือว่าแมงมุมนั่นเองนะครับ แล้วก็แมงมุมเอ่อแมงมุมนะครับโอกาสโจมตีทำการ debuff แล้วก็ดูดเลือดนะครับส่วนงูนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่โจมตีจะทำ การโจมตีด้วยนะครับ เมื่อใช้อาวุธและเอามา combo กับอาวุธชิ้นนี้นะครับ เมื่อเลือดไหลโจมตีเร็วขึ้น combo กับนี้โจมตีเร็วขึ้น และงูก็จะโจมตีเร็วขึ้น ไม่สิ งูจะโจมตีด้วยนะครับ และทำการติดพิษแล้วก็เลือดไหล
Your
ใส่ศัตรูรัวๆนะฮะ เราไปดูกันนะฮะ ดู stack พิษขึ้นฮะ โอ้โห
Your last breath was poetry.
ครับ ก็ ชนะไปแล้วนะครับ เวอร์มากนะฮะ เล่น Sage ตอนนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ดูนะ ซื้อกระเป๋าก็ไม่ครบ ใส่ของก็ไม่ครบนะครับ ก็ยัง ชนะแบบสบายๆนะครับ ตอนนี้ถือว่า ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิษหรือเลือดไหล นะครับ ก็ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางของการเล่น Sage นะครับ ไปลองเล่นกันได้นะครับ ก็ชอบระบบของ Relic นะครับทำให้เกมเนี่ย เพิ่ม mechanic เข้ามา เช่นเมื่อกี้ที่ผมเอานี้เข้ามาทำให้ต้นเกมเนี่ยผม เก่งมากยิ่งขึ้น แล้วไป combo กับ late game เพิ่มขึ้นอีกนะครับทำให้ชนะมา สิบห้า ตาโดยไม่แพ้เลยนะครับ ก็ไปเล่นก็ได้นะครับ Sage ก็ยังเป็นตัวละครที่โหดนะครับ แต่อาจจะต้อง เล่นมาระยะหนึ่งเพราะว่าจะต้องจัดกระเป๋าแปลกๆนะครับ เพราะว่า นาง นาง fix ตำแหน่ง fix ของกระเป๋าไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ แต่นางก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือซักถามอะไรก็อย่าลืมนะครับ เช่นเคยนะครับ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ผมจะตามไปอ่านทั้งหมดนะครับ ส่วนท่านใดขอตัวละครอะไรมาหรือแนวทางอะไรมา รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ทำไล่ทำตามให้กับทุกท่านให้ครบตามที่ทุกท่าน request ไว้ได้แน่นอนครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ หากท่านใดรับชมรับฟังมาถึงจุดๆนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากๆเลยนะครับ ก็ชอบก็กดไลค์นะครับ หรือว่าแชร์นะครับ ให้เพื่อนเข้ามาดูด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ลงคลิปใหม่ๆ ช่วงนี้ก็จะพยายามลงคลิปมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ